สวัสดีครับผมbomyanapatนะครับแล้วก็ Happy New Year ครับทุกคน ปีที่ผ่านมาบอมยกให้มันเป็นปีแห่งการเรียนรู้เลย แล้วสิ่งที่บอมเรียนรู้มากที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองนะก็คือเข้าใจความรู้สึกตัวเองมากขึ้น มันทำให้เราเหมือนรู้ทันมากขึ้นนะว่าทำไมเราถึงทำสิ่งที่เราทำลงไป แล้วก็ทำไมเรายังไม่ได้ทำสิ่งที่เรายังไม่ได้ทำแล้วการเรียนรู้ความเข้าใจทั้งหมดนี้เนี่ยมันก็รวมออกมาเป็น 5 นิสัยนะครับที่บอมอยากเลิกแล้วก็ทิ้งมันไว้ในปีที่ผ่านมาคลิปนี้ก็จะมาเล่าแบบชิวๆนั่งอยู่บนโซฟานะครับแล้วก็เหมือนกับ reflect กับตัวเองไปด้วยนะนิสัยแรกที่บอมอยากเลิกเลยก็คือเลิกฟังเสียงคนอื่นครับแต่ว่าบอมไม่ได้หมายถึงว่าพ่อแม่พี่น้องเตือนหรือว่าให้คำแนะนำแล้วเราไม่ได้ฟังอย่างนั้นนะแต่บอมหมายถึงเสียงคนอื่นที่เราเก็บมาระหว่างทางอ่ะแล้วมันคอยบอกเราตลอดอยู่ในนี้นะถ้ายกตัวอย่างผมก็มีเรื่องเล่าให้ฟังครับย้อนไปตอนม.2 เนาะคาบศิลปะมันมีงานหนึ่งครับที่ต้องวาดภาพสีน้ำวาดเป็นแบบ architecture อะไรสักอย่างเนี่ยงานนั้นนะคือบอมตั้งใจมากไม่ทำการบ้านวิชาอื่นด้วยแล้วก็ระบายสีน้ำมันนั้นนะจนถึงประมาณ 4-5 ทุ่มตอนช่วงนั้นก็คือถือว่าดึกมากๆแล้วอะแล้ววันรุ่งขึ้นบอมก็หยิบผลงานไซส์ A2 ที่ติดอยู่บนกระดานวาดภาพของบอมไปแบบภูมิใจเลยครับแล้วพอไปถึงคลาสวิชาศิลปะอาจารย์ก็ค่อยๆเรียกให้มาทีละคนนะให้ไปตรวจงานแล้วไอ้ท่าไหนก็ไม่รู้เหมือนเพื่อนบอมคนหนึ่งอะถูกจับได้ว่าผลงานที่ทำอะคุณอาทำให้ไม่ได้ทำเองอะไรอย่างงี้นะเพื่อนมันก็โดนหักคะแนนโดนอะไรไปมันก็ไม่ได้คิดอะไรใช่ไหมทีนี้พอมาถึงตาบอมแล้วพอเอางานไปให้อาจารย์คำแรกที่อาจารย์พูดกับบอมอ่ะคือ อันนี้ให้ใครทำมาอีกวะเนี่ยตอนนั้นมันก็งงนิดนึงครับแล้วก็พยายามบอกว่าบอมทำเองจริงๆเพราะว่าบอมทำเองจริงแล้วก็ไม่รู้ว่าจะพิสูจน์ยังไงอ่ะ get ปะทีนี้อาจารย์ก็หยิบผลงานบอมขึ้นมาหน้าห้องแล้วก็ถามเพื่อนทางห้องเลยบอกว่ามีใครเชื่อบ้างว่าบอมเป็นคนทำแล้วอาจารย์ก็ให้เพื่อนๆในห้องบอมยกมือครับว่าใครไม่เชื่อว่าบอมทำเองให้ยกมือขึ้นแล้วเพื่อนผมก็ยกเกือบทั้งหมดเลยแล้วสุดท้ายงานที่บอมตั้งใจทำมากๆงานที่บอมภูมิใจกับมันแล้วก็มั่นใจว่ามันเป็นงานที่ดีอ่ะอาจารย์ให้บอม16เต็ม20นะครับแต่จริงๆความรู้สึกมันก็ปนกันอยู่เหมือนกันนะเพราะตอนที่อาจารย์เขาพูดอย่างนั้นนะเขาบอกว่าเด็กจะทำแบบนี้ได้ยังไงก็คืออาจารย์ก็คิดเหมือนกันว่ามันเป็นผลงานที่ดีมันอาจจะฟังดูเป็นเรื่องเล็กๆแต่ว่ามันติดตัวบอมมาตลอดนะครับผ่านมาเกือบ10ปีแล้วเนี่ยบอมยังจำได้แบบชัดเจนมากๆณวันนี้ตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยบอมรู้ลึกๆนะครับว่าบอมเป็นคนที่ชอบศิลปะครับชอบถ่ายทอดความรู้สึกตัวเองออกมาผ่านศิลปะด้วยก็ทำมันมาเรื่อยๆแบบที่ไม่ได้จริงจังกับมันแล้วเหตุผลที่ไม่ได้จริงจังกับมันเนี่ยบอมคิดว่าเหตุการณ์นี้มันก็มีส่วนนะเพราะเสียงของคนอื่นที่ไม่เชื่อว่าบอมสามารถทำศิลปะได้อะมันก็อยู่หลังหัวบอมมาตลอดนะแล้วก็เหมือนบอกว่าบอมไม่เก่งพอหรอกที่จะสามารถทำศิลปะได้อะไรเงี้ยบางคนก็อาจจะ relate ได้แล้วก็อาจจะเจออะไรพวกนี้มาบ้างเหมือนกับบอมนะครับอาจจะเป็นคนใกล้ตัวหรือว่าคนแปลกหน้าก็ได้ที่มาบอกเราว่าเราเป็นสิ่งนี้ไม่ได้หรอกหรือว่าเราทำสิ่งนี้ไม่ได้มันก็เป็นเสียงจากคนอื่นที่เราเก็บมาแล้วได้ยินมันเรื่อยๆตลอดการใช้ชีวิตของเราอะซึ่งมันรั้งเราไว้นะไอ้คำพูดพวกเนี้ยปีนี้ก็อยากจะทิ้งสิ่งนี้ไปครับแล้วจะลองทำทุกอย่างเลยที่ผมอยากทำแล้วมาถึงนิสัยที่2ที่ผมอยากเลิกครับก็คือบอมอยากเลิกไล่ตามเงินปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นปีที่บอมรายได้เยอะที่สุดตั้งแต่บอมทำ YouTube มาเลยครับก็ขอบคุณทุกคนที่ support ด้วยการดูคลิปด้วยนะครับแต่ว่าบอมรู้สึกว่าบอมไม่ happy เลยอะหรือว่าจริงๆ happy น้อยที่สุดตั้งแต่ที่ผ่านมาเลยด้วยซ้ำโดยเฉพาะช่วงที่ผ่านมาก็คือท้ายๆปีเนี่ยบอมรู้สึกว่า mental health บอมแบบกราฟเป็นอย่างเงี้ย คือผมรู้สึกว่าแบบนั่งทำงานอยู่ดีก็เศร้า แบบรู้สึกว่า burnout มากๆอ่ะแบบเหนื่อยไม่อยากทำสิ่งนี้แล้วบอมก็เลยตั้งคำถามกับตัวเองครับว่าเออทำไมเราไม่มีความสุขวะ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อปีที่แล้วหรือ 2 ปีที่แล้วอ่ะนี่คือสิ่งที่บอมต้องการทุกอย่าง แล้วคือมันไม่ใช่ว่าบอมไม่ชอบทำคลิปแล้วนะ บอมชอบมาแชร์หลาย ๆ เรื่อง แล้วก็คุยกับทุกคนมาก ๆ แต่ที่ทำให้สุขภาพจิตบอมเป็นอย่างนี้เนี่ยมันคือเรื่องตารางงานที่มันแน่นเกินไปครับใครที่ทำงานฟรีแลนซ์เนี่ยน่าจะเข้าใจใช่ไหมครับก็คือเรารับงานมากขึ้น เราก็ได้เงินเพิ่มขึ้น แล้วก็ถ้าเราตั้ง goal ไว้ว่าเราอยากจะ optimize เงิน มันแปลว่างานเราอ่ะก็ต้อง optimize ด้วยหมายถึงจำนวนงานอ่ะคือมันก็ต้องแลกกันอะ get ป่ะงานเยอะขึ้นเงินเยอะขึ้น แต่ว่าเวลาน้อยลงอิสรภาพน้อยลง แล้วผมก็ได้เรียนรู้จากสิ่งนี้นะว่าบางทีอ่ะมันแอบไม่คุ้มเท่าไหร่นะแลกอิสรภาพกับเงิน ตัวผมเองก็ยัง struggle กับการหา balance ระหว่าง 2 อย่างนี้อยู่นะครับ ข้อนี้ผมอยากแชร์แล้วกันสำหรับใครที่กำลังดันตัวเองอยู่ push ตัวเองอยู่มองว่ามันเป็นเรื่องดีครับ แต่ว่าเราต้องหา balance ด้วย key takeaway เนี่ยบอกว่ามันคือความสำคัญอะอย่างแรกเวลาถูกปะแต่ว่าอย่างที่2เนี่ยตอนนี้บอกให้เป็น mental health และก็คือสุขภาพจิตของเราอย่า burn out แล้วก็อันดับที่3เนี่ยค่อยเป็นเงินตามมานะ เพราะสิ่งที่ผมได้สัมผัสมาคือพอ mental health เราแย่แล้วอะมีเงินแค่ไหนเราก็รู้สึกแย่ครับ แล้วก็พอได้เงินมามากขึ้นอะมันไม่ได้รู้สึกดีด้วยซ้ำแล้วก็มาถึงนิสัยที่ 3 ที่ผมอยากเลิกครับ ก็คือเลิกลงทุนกับอนาคตมากเกินไปนะ คือเรื่องนี้บอมรู้ตัวมานานแล้วนะ แล้วปีที่ผ่านมามันก็ดีขึ้นมากนะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนู้นเนี่ยคือบอมจะไม่อยู่กับปัจจุบันเลยบอมจะคิดถึงแต่ goal นะข้างหน้าในอีกประมาณ 3 ปีหรือ 5 ปีที่บอมอยากจะถึงมันให้ได้ แล้วในปัจจุบันเนี่ยต้องทำทุกอย่างในความสามารถต้อง optimize ทุกอย่างเพื่อให้ไปถึง goal วันนั้นได้ โดยที่ลืมไปว่าปัจจุบันอะเรากำลังทำอะไรอยู่ คือพอบอมตั้งคำถามกับตัวเองอย่างที่บอมเล่าไปในข้อเมื่อกี้ว่าทำไมเราไม่มีความสุขอยู่วะผมก็ได้ไปฟังพอดแคสต์ของดรเคตอนหนึ่งนะครับ Healthy Gamer GG อันนี้ผมแนะนำมาก เขาเล่าถึง study หนึ่งครับ ให้ทุกคนจินตนาการถึงตัวเองนั่งอยู่ในห้องสอบ final อยู่นะ ตอนนี้มันเป็น 2 ชั่วโมงที่เราเครียดที่เราตั้งใจที่เราบากบั่นกับข้อสอบอันนั้นมากเลยใช่ปะแล้วพอเราออกจากห้องสอบปุ๊บเราแบบเย้จบแล้วโว้ยดีใจมากๆ รู้สึกดีมากๆ กับความเครียดที่ผ่านมาทั้ง 2 ชั่วโมงนั้นนะแต่ study นี้ก็ตั้งคำถามครับว่าถ้าสมมติเรามองระยะเวลาตั้งแต่เราเริ่มอ่าน final ล่ะสมมติตั้งแต่เริ่มจนเราสอบเสร็จเนี่ยมันมีทั้งหมด 50 ชั่วโมงครับทำไม 2 ชั่วโมงแรกในการที่เราเริ่มอ่านวิชานี้เนี่ยมันดูน่าเบื่อจังเลย แล้วมันก็ยากด้วย ถ้านึกภาพออกเนี่ยก็คือโอ้ยเราต้องอ่านอีก 5 บทหรือเปล่าวะ หรือว่าเมื่อไหร่เราจะอ่านเสร็จ หรือก็จะถึงวันสอบเนี่ยก็อีกตั้ง 2 อาทิตย์ แล้วต้องมานั่งอ่านก่อนอะไรวะเนี่ย มันเป็นระยะเวลา 2 ชั่วโมงเหมือนกันทำสิ่งคล้ายๆกัน เพื่อให้ไปถึง goal เดียวกันก็คือการสอบให้ผ่าน แต่ความสุขที่เราได้จาก 2 ชั่วโมง 2 อันนี้เนี่ยมันต่างกันแบบสิ้นเชิงเลย คือเขาค้นพบว่าเราสามารถคั้นความสุขออกมาจาก 1 หน่วยเวลาได้มากกว่าครับ เวลาที่เราใกล้ถึงเป้าหมายแล้วอะแล้วมันเจ๋งมากๆ เพราะมันเป็นเหตุผลเดียวกับที่คนที่ประสบความสำเร็จแล้วอะมีความสุขมากกว่าคนที่ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะถ้าสมมติให้คะแนนชีวิตเนี่ยสมมติคนหนึ่งให้ 25 เต็มร้อยกับอีกคนหนึ่งให้แบบ 95 เต็มร้อยแบบชีวิตประสบความสำเร็จแล้วแล้วอย่างเช่นให้คนทั้งสองคนนี้ออกไปกินข้าวมื้อเย็นดีๆ มื้อหนึ่งความสุขที่ได้จากอาหารมื้อเย็นมื้อนั้นอ่ะคนประสบความสำเร็จจะคั้นความสุขออกมาได้มากกว่านะครับทีนี้มันแปลว่าอะไรเราต้องประสบความสำเร็จก่อนเราถึงจะคั้นความสุขได้มากกว่าหรือเปล่า ก็ไม่เชิงนะครับ คือมันมีทั้งสองด้านถูกปะคือเรา either ไปให้ใกล้เลข 100 มากขึ้นเท่าไหร่ ความสุขที่เราเค้นออกมาได้เนี่ยก็จะมากขึ้นเท่านั้น หรือไม่ก็เราไม่ต้องให้มันเต็มร้อยก็ได้ เราแบ่งส่วนไปครับ เราบอกว่าในช่วงระยะสั้นเนี่ยเราอยากให้ไปถึงเลข 5 ไปให้ถึงเลข 10 หรือว่าไปให้ถึงเลข 20 พอเราตั้งให้เป็น 10 แทนที่จะเป็น100เนี่ยเพิ่มมา 1 หน่วยมันก็เป็น 10%แทนที่จะเป็นแค่ 1%แล้วมันก็ดึงความสุขเรามาได้มากขึ้น แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ ambitious เลย หรือว่าไม่ไล่ตามเป้าหมายที่เราอยากได้เลยนะ การมองชีวิตให้มันเป็นส่วนๆซอยให้มันย่อยมากขึ้นเนี่ยแค่มาเปลี่ยนความคิดเราเฉยๆครับ ให้เราอยู่กับปัจจุบันมากขึ้น แล้วตาม study ที่เราเล่ามาเนี่ยชีวิตเราก็จะมีความสุขมากขึ้นเองอะแล้วก็หนึ่งข้อที่ 4 ก็คือเลิกให้ข้ออ้างตัวเองครับ ช่วยหลายๆคนก็อาจจะเป็นเหมือนกันครับ สมมติมีอย่างหนึ่งที่เราอยากทำแล้วเรากำลังจะลงมือทำแล้วอะเราก็บอกตัวเองว่า เอ้ย เรายังไม่พร้อม หรือว่าช่วงนี้เรายังยุ่งอยู่ ยังทำงานเดิมอยู่ ยังไม่มีเวลาให้ไปทำงานใหม่อะไรเงี้ย คือบางเหตุผลอ่ะมันก็ valid จริงๆนะครับ แต่ว่าจากประสบการณ์ส่วนตัวของบอมอ่ะ บอมรู้สึกว่าบอมให้ข้ออ้างตัวเองอ่ะ คือจริงๆ ถ้าจะทำแล้วก็ตั้งใจจริงๆอ่ะ มันก็ทำไปเลย มันก็ทำไปได้อ่ะ get ปะจะถูๆไถๆก็ถือว่าได้ทำอ่ะ คือพอเราตั้งเป็น condition อ่ะ อย่างเช่นอยากมีเวลามากกว่านี้หน่อยก่อนที่จะลงมือทำ condition นั้นอ่ะเราไม่มีทางไปถึงมันครับ เพราะถ้าสมมติเรามีเวลาว่างเราก็เติมมันด้วยงานที่เราคุ้นชิน แล้วก็สบายใจที่จะทำอยู่ดี หรือไม่ก็สร้าง condition ใหม่มาเลยด้วยซ้ำหรือหลาย ๆ ครั้งข้ออ้างหรือ condition ที่เราตั้งขึ้นมาเนี่ยมันก็เป็นแค่หน้ากากเฉย ๆ นะครับที่มาบังความกลัวของเราเฉย ๆ คือจริง ๆ เราอาจจะแค่กลัวที่จะลงมือทำครับหรือว่ากลัวที่ทำไปแล้วมันจะล้มเหลวไม่ work อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตั้งข้ออ้างขึ้นมา เพราะมันจะทำให้เราบอกตัวเองได้ไงว่าเออจริง ๆ เราอยากจะทำนะ แต่ว่ามันทำไม่ได้อะเพราะว่าไม่มีเวลา มันก็เป็นกลไกการป้องกันตัวที่มาป้องกันเราจากความเจ็บปวดจากการลงมือทำเฉยๆอะปีนี้ก็จะให้ priority กับ action มากขึ้นนะครับ คิดอะไรได้ทำเลยอย่าคิดเยอะมาก แล้วก็มาถึงข้อที่ 5 นะครับ ก็คือเลิกคิด rate ต่อชั่วโมงของตัวเองครับ ถ้าใครกำลังอยู่ใน journey ที่ทำงานเก็บเงินทำงานเก็บเงินทำงานให้ได้เงินมากขึ้น เก็บเงินมากขึ้นเนี่ยบอมว่าบางทีอะเราตกอยู่ใน loop ที่โอเค เราจะต้องเพิ่ม hourly rate ของเราไปเรื่อยๆนะ ซึ่งถ้า goal ของเราเนี่ยอยากมีเงินมากขึ้นมันก็ make sense ถูกไหมครับ แต่ว่ามันมีจุดหนึ่งที่บอมรู้สึกว่าบอมเจอกับตัวเอง แล้วมันเป็นแบบอะไรที่ work against บอมอยู่เหมือนกัน ก็คือพอเราติดกับ rate ต่อชั่วโมงของเราที่ปกติเราทำได้แล้วเนี่ย เราจะไม่ค่อยอยากทำอะไรที่ไม่ได้เงินอะ get ปะแล้วจริงๆ สิ่งพวกนั้นอะมันเป็นอะไรที่เราอยากทำแล้วต้องทำด้วยซ้ำนะ เพราะว่า plan business ของตัวเองก็ไม่ได้เงินนะ เริ่มใช้เวลาสร้างสินค้าของตัวเองแบบที่ยังไม่ได้ขายก็ไม่ได้เงินนะ ย้อนกลับไปเมื่อตอนที่บอมเริ่มทำ YouTube เนี่ย2ปีแรกบอมก็ไม่ได้มีรายได้เข้ามาเลยนะ ก็คือ0บาท hourly rate บอมคือ0บาทอะก็ต้องคอยเตือนตัวเองนะครับว่ากราฟของการทำอะไรพวกเนี้ยมันเป็นแบบ exponential นะ ช่วงแรกๆอะมันคือกราฟราบเลยเนี่ยแหละ แล้วมันก็เป็นช่วงสำคัญแล้วก็จำเป็นด้วยครับที่ pay off ของมันเนี่ยมันอาจจะเป็น 2 ปีข้างหน้าหรือว่า 4-5 ปีข้างหน้าเลยก็ได้ นี่คือ 5 นิสัยที่ผมอยากจะทิ้งไว้ในปี 2024 นะครับ หวังว่าทุกคนจะ relate ได้ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe bomyanapat ด้วยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ